ครับ วันนี้จะเยียะเมนูตำมะเขือนะครับ มะเขือฝักยาวนะครับเนาะ บางคนก็ฮ้องมะเขือหำม้านะครับเนาะ <laughs> ตี้ฮ้องหำม้านะนี่ มันถ้าจะยาวเหมือนหำม้านะครับ <laughs> อันนี้ก็ข้าวนึ่งนะครับ ผมซื้อมาสี่ห่อนะครับ ห่อละ 5 บาทนะ ได้เยอะครับ ข้าวนึ่งแคบหมูนะครับ ซื้อมานะครับเมื่อกี้ครับ หอมแดงนะครับเนาะ อันนี้ซื้อมาสองหัวสองฝักเนี่ยครับ มะเขือนะครับ พอแล้วกิ๋นคนเดียวครับ กิ๋นง่ายๆ ครับ มื้อแลงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาย่างพริกย่างหอมนะครับเนาะ ครับ อันนี้ผมก็จะย่างพริก ย่างกระเทียม ย่างหอมแดงนะครับเนาะ บางคนมันก็จะใจ๊พริกหยวกนะครับเนาะ ผมชอบเผ็ดๆ เลยใจ๊พริกนี่นะครับ ครับ เรียบร้อยครับ นี่ผมก็แกะเปลือกทุกอย่างเรียบร้อยครับ พร้อมที่จะเอาไปตำครับเนาะ ดูนะ เดี๋ยวผมก็จะเอามะเขือไปเผานะครับเนาะ <coughs> อันนี้กะถ่านน่าจะได้ตี้แล้วครับ อันนี้ก็น่าจะได้เป๋นจานครับ มะเขือสอง เปิ้นฮ้องอย่างนี้ สองหัวสองฝักนี่ เนี่ยครับ สองฝักเนี่ยเปิ้นฮ้องเนาะ ฝักละ 10 บาทนะครับ ซื้อมาสองอันก็ 20 บาทนะครับ บางหน้าก็ถูกนะครับเนาะ เดี๋ยวเขาจะเผาไปเรื่อยๆ ครับ จ๋นมันออกดำๆ นะครับ เหี่ยวๆ ครับเนาะ เหมือนหำคนเฒ่าเลยครับ <laughs> เอาละครับ น่าจะเริ่มได้ตี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปแกะครับ เดี๋ยวผมจะไปตำเครื่องครับเนาะ อันนี้ก็พริกกระเทียมหอมที่ผมได้เอาจี่นะครับ เดี๋ยวจะตำเรียบร้อยนะครับ ครับ เรียบร้อยครับ มาอย่างรวดเร็วครับ ตำเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะไปแกะนี่ก่อนนะครับ แกะมะเขือนะครับ ซื้อมาสองหัวนะเปิ้นว่าเนาะ หอมครับ มะเขือนะครับ เมนูเย็นนี้นะครับ ตำมะเขือหำม้า มะเขือฝักยาวนะครับ หำม้ามันยาวอี้แต๊ครับ เปิ้นเลยฮ้องมะเขือหำม้าเนาะ บางคนแต่ละตี้ก็ฮ้องเหมือนกั๋นนะครับเนาะ มีชื่อเรียกแตกต่างกั๋นไปนะครับ <laughs> พระเอกของเฮานะครับ บ่าวบ้านอินเดียนะครับ ผมเองนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะเปลือกนะครับเนาะ ฮ้อนครับ เดี๋ยวค่อยๆ แกะไปนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาไปตำพร้อมกับพริกกับกระเทียมในครกเนี่ยนะครับ สูตรใผสูตรมันนะครับ อันนี้นะครับ บางคนเปิ้นก็เยียะแหมแบบ ผมก็เยียะแหมแบบเนาะ แต่ละคนก็มีวิธีก๋านทำแตกต่างกั๋นไปนะครับ แล้วแต่ท้องถิ่นภูมิภาคต่างๆ นะครับ ก๋านกิ๋นก๋านหยังก็แตกต่างกั๋นไปนะครับ อันนี้ก็สูตรใผสูตรมันเนาะ เปิ้นว่าเนาะ เอาครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะเอามะเขือที่ผมได้ไปเผามานะครับ ตะกี้ครับเนาะ เอาลงไปตำตวยพริกในครกนะครับ พริกแล้วก็หอมแดง แล้วก็กระเทียมนะครับ บางคนเปิ้นก็ใจ๊พริกหยวกเนาะ เพื่อมันจะบ่ได้เผ็ดนักล้ำ ผมคนมักเผ็ดนะครับ ผมเลยใจ๊พริกจินดานะครับ มีพริกขี้หนู ผมใส่พริกขี้หนูครับ คนมักเผ็ดเนาะ อย่างว่าครับ ง่ายๆ ครับ เมนูนี้ครับ เป๋นเมนู ถือว่ากับข้าวเหนียวนี่ลำนะครับ กิ๋นข้าวเหนียวอุ่นฮ้อนๆ นะเนาะ เหมาะครับ กับแคบหมูนะครับ ตะกี้ไปหาซื้อผักสะระแหน่เนาะ ตี้กับนะครับ มันบ่มีครับ หน้านี่มันถ้าจะบ่ค่อยมี หรือว่าจะได้บ่ครับ ตะกี้ไปดูตลาดสดนะครับเนาะ มันบ่มีนะครับ ก็เลยว่าเก็บโหระพาครับ โหระพาก็ลำนะครับ โหระพานี่ก็สมุนไพรไทยนะครับ กิ๋นกับลูกก็ลำครับเนาะ กับนั่นกับนี่ กับได้หลายอย่างครับ เดี๋ยวผมก็ตำครับเนาะ ตั้งหม้อเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาหมูลงก่อนนะครับเนาะ เพราะว่ามะเขือกับพริกตี้ผมตำเมื่อกี้ เดี๋ยวจะเอาลงทีหลัง ย่างหื้อหมูสุกก่อนครับ เดี๋ยวจะเอาหมูลงก่อน อันนี้ก็ตั้งหม้อมาได้สักกำนึ่งแล้วนะครับ หมูนี่ซื้อมา 40 บาทนะครับเนาะ แค่อยากได้หมูตี้มันติดมันหน่อย มันบ่มีนะครับ วันนี้ออกจะเป๋นเนื้อไปมากกว่า มันบ่ค่อยติดปานใดครับ คนไปเลยครับ เดี๋ยวถ้ามันสุกก็เอามะเขือตี้ได้อยู่ในครกลงเลยนะครับ บ่ค่อยได้ทำกิ๋นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเป๋นเมนูตี้มักเนาะ ชอบกิ๋นนะครับ ครับ เดี๋ยวผมก็จะเอามะเขือลงนะครับ พอสีท่านี่ หมูจะเยอะกว่า นี่ก็มะเขือครับ อันนี้นะครับ เป๋นไงครับ กิ๋นหมูครับ ถ้ามะเขือแหมฟักแหมหัวเนี่ย น่าจะพอดีครับ อันนี้รู้สึกว่าหมูจะเยอะไปหน่อยนะครับ เป๋นไงครับ ลำดี กิ๋นนักลำครับ วิธีก๋านปรุงก็ง่ายๆ ครับเนาะ อันนี้สูตรผมเองนะครับ ผมก็ใส่ผงปรุงรส รสดี แล้วก็ซีอิ๊วขาวหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่เกลือป่นน้อยๆ เพราะว่ามะเขือมันหวาน มันอันนี้อยู่แล้ว มันก็ลำอยู่แล้วนะครับ ก๋านปรุงก็บ่ค่อยเหมือนกั๋นนะครับเนาะ แต่ละคนมันก็มีวิธีก๋านปรุงคนละแบบนะครับ นี่ก็แบบฉบับเชฟแมนครับ เชฟแมนกระทะทองแดงครับ ไปติดตามนะครับ ในช่องยูทูบนะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ผงปรุงรสนะครับ ผงชูรสนั่นเองนะฮะ ก๋านกิ๋นแต่ละคนก็บ่เหมือนกั๋นนะครับเนาะ มักเผ็ด มักเค็ม มักหวาน มักหยังแตกต่างกั๋นไปนะครับ แต่ละคนก็มีความชอบ ความอะหยังตี้มันบ่เหมือนกั๋นครับเนาะ อันนี้ก็เป๋นรสดีนะครับ ใส่ไปหื้อหน้อยนะครับ เป๋นก้อนแล้วนะครับ หอมครับ จิ้มมาก่อน ใส่ซีอิ๊วขาวให้หน่อย เหมาะครับเมนูนี้ครับ หอม ลำนะครับ กิ๋นกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับเนาะ เดี๋ยวสักกำก็จะเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะตักใส่จานนะครับ พร้อมรับประทานอาหารมื้อเย็นนี่นะครับ เมนูกับแกล้มวันนี้ก็เป๋นตำมะเขือฝักยาวเนาะ หรือว่าบางคนก็ฮ้องซุปมะเขือนะครับ แต่ละคนก็มีชื่อเรียกแตกต่างกั๋นไปนะครับ อันนี้ก็เป๋นแบบฉบับของเชฟแมนกระทะทองแดงนะครับ เรียบร้อยนะครับ